เอามื้อนี้มาเข้าปริวาส มาเตรียมที่เข้างานปริวาส ไปปู ขึ้นรถซาเล้งเพิ่นสิไปฉันเพล นี่เจ้าภาพมาเลี้ยงเพลมื้อนี้
ไปไหวบ่เลย
พุ่นพุ่นนั่งพุ่นนั่งพุ่น
เออทางนี้ทางนี้
โอ้ไปได้บ่ล่ะ
ไปไปไป เที่ยงบ่ล่ะ
ห้วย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 
โอ้ยเหลียวบ่ไปดอกเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ลง
ไปขึ้นโน่นไปก่อน
ขึ้นนอนไปก่อนเดี๋ยวผมขึ้นคู่สาวก่อน โอ้รถ
ส่วนมันกว้างครับ
300-500 โลพุ่นเนาะ มาจากพระองค์ ผู้บ่ามาจากรูป
มาสามครับผม
บ้านนั่นให้เห็นบ่
ครับพันให้ครับ
พระเริ่มหลายแล้วตอน40 กว่ารูปแล้วไป
เดี๋ยวพาอาจารย์ไปขี่รถอ้อมป่าก็
อ้อมป่าก่อนเบิ่งก่อน
ไปเบิ่ง
ป่าปริวาส ป่าช้านายวน อันนี้อยู่วัดป่ามันกว้างเด้อเพิ่นเลยขับมอไซค์ โยมมาถวายไปให้
พื้นที่300 ไร่
300 ไร่พุ่นเนาะ
มีพระเขามาอยู่แล้วประมาณ50
ตอนเนี้ย
ครับผม
50 รูป
ไป
หนักปูแหล่ได้เลยเนี่ย
พูดนะทุกแต่หูลูกหูตาบุละ
โอ
ของป่าเฮา
้ 300 กว่าไร่ นี่มีเจ้าภาพมาเลี้ยง
เตรียมภัตตาหารเตรียมอยู่นะครับตรงไหน
เพล มื้อนี้
ไปอาหารเที่ยงก่อนเนาะ
นะครับ
ครับ
จะฉันเพลก็ขออาราธนานะครับ มาทุกรูปยิ่งดีนะครับ ยังไม่มีที่พักนะครับก็ดูเอานะครับ
สาธุ
ดูที่ตรงไหนมันสัปปายะ นะครับ
นี่บอกเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยว
ข้างล่างก็อยู่ได้นะครับ แต่ขออย่างหนึ่งนะครับอย่าตัดต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับไม่อยู่ก็ต้องไปตัดนะครับ เป็นพุ่มไม้พุ่มอะไรที่มันเกิดขึ้นมาตัดใจทุกคนมา
เออ
คุณนายได้ออก YouTube แล้วบานเนี่ย
แค่ต้นไม้ที่เป็นร่างเป็นต้นแล้ว ขอนั่งนะครับ พอผมอยากแท่งอยู่ครับมันเป็นต้นซ้ำขาแข้ง
เจ้าภาพในใจสปอร์ต
แขนเท่าเนี่ยครับ ก็เป็นปุ่มขึ้นน้ำที่นั่นถามได้ครับ
คุณแม่ถือเลขบ่
ตอนนี้ต้นได้เรา อนุรักษ์ช่วยกันนะครับเพราะว่าเราจะต้อง
บ่ ที่
จัดทุกปีนะครับให้เป็นร่มเป็นเงาให้เป็นสถานที่ที่มัน น่าอยู่นะครับ ส่วนเป็นต้นน้ำท่องน้ำยังก็แพงเลยนั่งได้เลย
พระ
ถามบอกมันแปลงนั่น
40-50 รูป เพิ่นมาเลี้ยงเพล ก๋วยเตี๋ยว
พรุ่งนี้เช้าก็คงจะฉันภัตตาหาร พิจารณาภัตตาหารในบ้านนะครับก็เอาสังฆาติเข้าไปด้วยนะครับ ก็เราจะได้ ฉันเสร็จก็จะได้เข้าโบสถ์เลยนะครับ ขอหมู่สวดเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ขอหมู่สวดเดี่ยว
ครับ ใครครับ มาครับผม <laughs>
สิบ่ได้สั่งเขาออกมาให้สั่งมาพร้อม
ขอมืออื่นครับ
9436
เฮ็ดเพื่อไปเลย ก็เดียวเพิ่นเอาสองถ้วย
2 3ก็เอาโลด
เออ
เพราะว่าหลายแห้ง
เจ้าภาพมาเลี้ยงเพลพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าหลายเพิ่นก็ ดีใจได้มา ถวาย
เนี่ยนางเพิ่นบอกกับส่วนเบาต้นมันก็ถามข่าวเนาะถามยังตอนนี้แม่งมันหลาย
คุณนายราชี เซ็ตไปอันนั้น เพราะนั้นเยี่ยมได้ว่าเยี่ยม
เออ
อาจารย์มาเยี่ยมเลย
ยกเข้าไปเลยยกเข้าไปเลย
ใส่น้ำใส่น้ำก่อนมิถาดเขาบอกมิถาดเขามิถาดถ้าเขาบอกไอ้แม่ถ้าเขามีบอกขอจักใบนะ
พระคุณเจ้ากำลัง จะเข้ามาฉันเพลแล้ว <laughs> ครับผม ครับ ครับผม <laughs>
เดี๋ยวใส่ซ้ำนี่ก็ได้จะซ้ำไหมนะเดี๋ยวเอาเส้นนี้ออกมา
ผัวกับเมียมาหยังเนาะสิ
เอาคันน้ำบินมาใส่
ใส่หลายๆ เอาไปเพิ่มคุณอีกก็ได้ตัว เอาอีกมาใส่อีก
เอา
จ้าเอาไปนะเราว่าสิทำหลวงตานะเรา
เออเอาไปเลยหลวงพ่อ
ลูกชิ้นใส่มันเสมอกันนี่ล่ะ ขนาดได้ถ้วยหลายก็บอกหลวงตาเนี่ยนี่มันโลมือได้หลวงตา
พวกน้องดนไปเยอะแท้น้องดนน่ะ
เอาน้องนนท์นี่น้ำเนี่ย
บ่นนเมือง
อยู่บ้านบวยนี่ล่ะเที่ยวบ้านบวยผู้จับบ้านบวยผู้จับเสีย
เราไปเฮ็ดหยังอยู่
อันเขาไปเปิดสาขาอยู่คุณ
เราไปเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดนั่นล่ะ
โอ้เฮ็ดเห็ดโรงงานเห็ดอ๋อ
เก่าแต่ว่าเขาไปเปิดสาขาอยู่ผู้จับ
เออ
เที่ยวเอา เสาร์อาทิตย์กับพาลูกพาเมียไปนอนพุ่น
โอ้เราได้เมียแล้ว
จ้า ตำแหน่งไหน ได้เมียได้ลูกชายแล้ว
เจ้เอา โอ้
แล้ว
พระอาจารย์เฒ่าเองเนาะ เด็กน้อยเขาเจ้ามันโอ้ใหญ่ เบิดแล้ว ได้ลูกได้เมียเบิดแล้ว
เอาโยกไปโลดนั่นน่ะเพิ่น
นี่เด้นี่เด้ฝาหม้อนี่เด้
เออเออแม่น
ฟ้าหมอเฮา
นี่เนี่ยคนไหน เนี่ยฝาหม้อนี่
ฟ้าหมอเย่ฟ้าหมอ
ฟ้าหมออันก๋วยเตี๋ยวนั่นใส่ได้ ใส่เนื้อหลายๆเนี่ยจงไปยังหลายตัว
เออนั่น พระถาดใหญ่
เนื้อเอาไปใส่ไป
ตื้มเบิ้งเบิ้งอันนี้เฝ้าอันนี้มีเบิ้งเลยเด้อคนไปตื้มอีก
จะเป็นแหงก็ได้ แซ่บกว่ากัน
ใส่
จ้าจ้านี่แต่ไปปรุงเอาอยู่ทางคุณ
แม่ยศเป็นเจ้าภาพ
อย่าเฝ้าเด้อค่ะอย่าเฝ้าไป
ธรรมดาละ มันเพิ่นมาลอด
ตามมานำ
ไปก่อน นาอุบลบ่
บนครับนิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้านั่งเลยครับนั่งแล้วก็รอให้พรของท่านอาจารย์นะครับ
ครูบา โอ้เพิ่ นบ่มา เพิ่นว่าย่างบ่ได้
ก็โดนครับแป๊บเดียว มาขอมานั่งเลยกันหน่อย มานั่งเลยครับมารับไปเทียนเลยครับ ฉันพร้อมกันครับเนี่ยก็โดนเราครับ นั่งถ่าสักวันหน่อยเพิ่นเฮ็ดทั้งแล้วทั้งคน พอแล้วจึงฉันครับ
เดี๋ยวพอนิมนต์นั่งเลยผมนี่เพิ่นไปถวายเพิ่นครับ ยายยาย
พระคุณเจ้าเฮา แจกไป ไม่ตะเกียบ
ผม
ให้โยมน้ำแน่
เพิ่นนั่งนี่แล้วผมเพิ่นสิมาถวายครับผม
ตัวแทนน้ำในเพิ่น ไอ้บ่มีคนมาซอยหลายแจกไป
เขาใส่ยังอีก ฮะ
ซีมันซื้อบ่ทันกินเด่นบ่
จิ้มบ่มัน
มันจังสิฮู้จักว่าจางว่าเค็ม
เออ น้ำส้มอยู่พุ่นมาเถอะ เดี๋ยวมันใส่พุ่นละเพิ่นก็สิเอามา
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทั้งพี่กับทั้งนี่โยม อาจารย์ทั้งพี่ทั้งพี่ไปทั้งคนพี่ ครับผู้ใดได้รูปใดก็ยกมือครับ ทั้งพี่
เจ้าภาพได้อิ่มใจมีความสุขกับการให้ทานกับพระคุณเจ้า ตะเกียบมาวางเลยคุณแม่
ไม่ออกไม่น้ำ
คุณแม่
ก็เตรียมน้ำมาหยาดน้ำบ่ เตรียมน้ำมันเด้อเตรียมน้ำไปหยาด หายากที่เขาถึงว่าเรื่องคณะสงฆ์ในได้ ปีนึงก็มีเดียวเท่านั้นเด้อ ในสมัย
ได้นี่นั่น
สมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีนะครับ
ได้ นั่น นี่คุณแม่น่ะอยู่หลังตู้เย็นน่ะ
มีพระเป็นหมื่นลูก
แต่ปุ้ยเอาน้ำเพิ่นให้เพิ่นที่หยาดน้ำน้ำเพิ่นน่ะ
แล้ววันนี้ ที่ถวายสังฆทานเพิ่น มีคนหนึ่งไปหาบอกคนใหม่ แบ่งกันไปคนละลูกสองลูกสี่ลูกห้าลูก100ลูก200ลูก ลูก คนเราจะสมัยนี้นะคณะสงฆ์หมู่ใหญ่แต่สมัยของพุทธกาลก่อนพุทธกาลอีกครับ เพิ่นจะทำบุญด้วย พระหลายๆที่เฮาบ่ถือว่าหลายที่นี่อันนี้เพิ่นเป็นหมื่นลูกเพิ่นแต่ละเที่ยว เป็นหมื่นลูกมาแบ่งกันไปคนละ200 ลูก300 ลูก ฉะนั้นผู้ใด มีความพร้อมญาติโยมมีความพร้อมที่ว่า มองเห็นความสำคัญในการ สร้างบารมี เอาบุญนำครูบาอาจารย์มาจาก สถานที่ต่างๆมาจากวัดวาอารามต่างๆ ปีละครั้งใน ภาษาในย้อนเท่านี้ นั่นแล้วญาติโยม ถือว่าเป็นผู้มีบุญมีกุศลเนี่ย ได้เฮ็ดได้ทำ เนาะพระคุณเจ้าหลายๆองค์ที่แต่ละองค์เพิ่นก็ว่าบารมีเพิ่นก็บ่คือกัน
อ้าวสาธุ
ผู้บารมีหน่อยบารมีหลายบารมีปานกลาง
อนุโมทนากับแม่ ยศ
น้อยหลายหรือว่าปานกลางก็ตามก็สิซอย นะดึงนะบุญบารมีให้กับทางญาติโยมนี่นะบุญที่เฮาให้ทำนี่ก็ย่อมสะท้อนย้อนกลับขึ้นมาหา
นี่แหละนั่งนี่แหละ
ญาติหาโยมนั่นล่ะ เป็นการสร้างบารมี ได้มีบุญหลายๆได้มี ในปัจจุบันชาติมีเป็นผู้มั่งมีสีสุขเป็นผู้ สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์เพิ่นว่า เพียบพร้อมไปด้วย บริวารต่างๆที่เฮาได้มีความปรารถนาไว้
หลวงพ่อใหญ่เลย
คนละเบิ่ละบอก เจ้าว่าเพิ่นสิหลาย เอานั่งนับหาปุลาบริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา
โย วิวัจจันตุสัมปโร เมนัสตุมาเต ภวัน ตรายโย สุขิ เต โยโกภวังอภิวันตนัง
สงฆ์ เรียกว่าอนุตตรังพุทโธองค์พระเจ้าโมใหญ่ ที่พระครูปทุมธรรมจโรภาสท่านกล่าวไปแล้วนั้น